ลดความอ้วนด้วยหมู 3 ชั้นนะครับวันนี้เราก็จะเป็นเรื่องที่เราค้างกันไว้ตั้งแต่ IF นะครับก็คือ ketogenic diet นะหรือคีโตที่เขาเรียกกันสั้นๆนะครับ คีโตนะครับ ketogenic diet ที่เรียกย่อๆว่า KD นะครับคืออะไรนะครับคือการกินอาหารนะครับที่เน้นไขมันนะครับ แล้วก็ไม่ชอบคาร์โบไฮเดรตนั่นเองนะครับก็คือว่าโดยทั่วไปแล้วเนี่ยคีโตเนี่ยก็จะแบ่งเป็นทั้งหมด 4 เวอร์ชันนะครับก็คือจะเป็นแบบ standard นะครับเป็นแบบ cyclical เป็นแบบ targeted เป็นแบบ high protein นะครับซึ่งจะจำหรือไม่จำก็ได้แต่อยากให้รู้ไว้นะครับเพราะว่ามันเป็นแกนกลางนะครับคือว่ามัน ตัว standard นะครับกินยังไงนะครับตัว standard นะครับจะกิน ไขมัน fat นะครับที่ตัวเลขผมยังต้องจำเลยนะผมเพราะว่าตัวเลขผมยังจำไม่ได้เลยผมต้องดูนะครับ standard นะกิน fat ไขมันนะครับที่ 75นะครับเปอร์เซ็นต์นะครับโปรตีนกินที่ 20นะครับแล้วก็ คาร์โบไฮเดรตกินที่5%นะครับของพลังงานใน 1 วัน เช่นนะครับเราสมมุติว่าเราต้องการพลังงานใน 1 วันใน 1,000 กิโลแคลอรี่นะครับ เราก็กิน fat นะครับไขมันนะครับที่ 750เรากินโปรตีนที่200นะครับแล้วก็กินคาร์โบไฮเดรตที่ 50นะครับนี่คือยกตัวอย่างนะครับส่วนแบบถัดมาแบบ cyclical นะครับก็คือการกิน ketogenic แบบ standard นั่นแหละนะครับเพียงแต่เรากินแค่ 5 วันนะครับแล้วอีก 2 วันเรากินแบบ high carbohydrate นะกินแบบปกตินั่นเองนะครับ ส่วนแบบที่3นะครับก็คือ แบบ targeted นะครับแบบ targeted เนี่ยก็คือ กินแบบ standard อีกนั่นแหละนะครับเพียงแต่นะครับวันไหนถ้าเราจะออกกำลังกายนะครับเราจะกิน high carbohydrate ไว้ก็คือกินแบบปกติไว้เพื่อให้ได้มีร่างกายมีแรงออกแรงนั่นเองนะครับส่วนแบบสุดท้ายนะครับเรียกว่าแบบ high protein นะครับก็คือ เราจะลดเปอร์เซ็นต์ไขมันลงนะครับคือเราจะกิน fat นะครับแค่ 60นะครับแล้วก็เพิ่มโปรตีนเป็น35นะครับแล้วก็คาร์โบไฮเดรตยัง 5% เหมือนเดิมนะครับนี่คือ4เวอร์ชันของคีโตนะครับ และทีนี้คีโตดียังไงนะครับก็คือว่าต้องบอกก่อนว่าจริงๆเราต้องยอมรับก่อนว่าทั่วโลกเนี่ยตอนนี้เขามีงานวิจัยไปทางเดียวกันหมดก็คือว่าการกิน ketogenic การกินแบบ ketogenic เนี่ย มันทำให้เราเนี่ยลดไขมันได้ดีกว่าแบบ low fat diet นะครับซึ่ง low fat diet คืออะไรนะครับ low fat diet ก็คือสิ่งที่บ้านเราขายกันอยู่นี่นะครับเช่นอะไรรู้ไหม นมพร่องมันเนยนะครับ โยเกิร์ตไขมัน 0% ไอ้นู่นไอ้นี่ low fat อะไรทุกอย่างที่เขียนว่า low fat เนี่ยไอ้เนี่ยมันทำให้เราลดน้ำหนักลดไขมันได้ไม่ดีนั่นเองนะครับ จะบอกว่า ketogenic ดีกว่านะครับอันนี้ต้องให้เช็คพวกนี้ให้ถูกนะครับ และทีนี้เนี่ยนะครับ ketogenic เหมาะกับใครมากๆนะครับเหมาะกับคนที่อ้วนมากๆนะครับยิ่ง100 โลนี่สุดยอดมากชอบมากเลยลดได้ดีนะครับแล้วก็คนที่เป็นเบาหวาน type 2 นะครับชนิดที่2นะครับแล้ว ketogenic เนี่ยมันให้ประโยชน์อะไรบ้างนะครับ ketogenic นะครับก็คือช่วย burn ไขมันเก่านะครับช่วยลดไขมันสะสมใหม่นะครับ ช่วยลดไขมันช่องท้องนะครับ ช่วยลดการดื้ออินซูลินนะครับเพิ่มความไวของอินซูลินนั่นเองนี่ที่มันจะมีผลกับคนที่เป็นเบาหวานนะครับแล้วก็ลดสิวลดอาการชักนะครับอันนี้คือประโยชน์คร่าวๆนะครับ ketogenic ก็คือกินอาหารประเภทไขมันนั่นเอง อันนี้แบ่งคร่าวๆนะครับเป็น3แบบก็คือแบบแรกนะครับก็คือไขมันจากธรรมชาตินะครับโดยที่ไม่มีการแปรรูปในที่นี้มีอะไรบ้างก็คือ มะพร้าวนะครับ อะโวคาโด หมูสามชั้น หนังหมูหนังไก่หนังปลาท้องปลาแซลมอนแบบที่2คือไขมันจากธรรมชาติเหมือนกันนะครับแต่มีการแปรรูปแต่ไม่ใช่สารเคมีนะครับแบบที่2นี่ก็คือเช่นน้ำมันหมู น้ำมันมะพร้าว เนยแท้ชีสแท้ นะครับน้ำมันมะกอกอะไรแบบนี้นะครับและแบบที่3นะครับก็คือไขมันจากธรรมชาตินั่นแหละแต่มีการแปรรูปโดยที่ในกระบวนการมีสารเคมีเจือปนเช่น น้ำมันปาล์ม น้ำมันคาโนล่าน้ำมันถั่วเหลือง เนยเทียมมาการีนอะไรแบบนี้นะครับก็คือว่า แล้วก็มีคำถามอีกนะครับก็คือมันมีหลายอย่างเนาะแล้วเรากินได้ทุกอย่างไหมจริงๆเนี่ยกินได้ทุกอย่างนะเพียงแต่ผลลัพธ์จะต่างกันเช่นถ้าเราเอาหมู3ชั้นนะครับมันจะเป็นประเภทที่1ถูกไหม เป็น <coughs> ไขมันจากธรรมชาติแต่ไม่ผ่านการแปรรูปนะครับเอาหมู3ชั้นไปทอดในน้ำมันปาล์มแล้วกัน น้ำมันปาล์มคือแบบที่3ถูกไหมแปรน้ำมันจากธรรมชาติแต่มีการแปรรูปโดยการใช้สารเคมีเจือปนเข้าไปเท่านั้นมันจะทำให้ผลลัพธ์เนี่ยได้ไม่ดีนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเทียบกันแล้วถ้าเรากินหมู3ชั้นโดยที่ทอดน้ำมันหมูหรือหมู3ชั้นอบลมร้อนนะครับจะให้ผลลัพธ์ที่ดีกว่าหมู3ชั้นที่ทอดด้วยน้ำมันพืชน้ำมันปาล์มเสมอ นะครับอันนี้เราก็ต้องยอมรับในจุดนี้ว่าเรื่องความสะดวกสบายเนี่ยเราก็ต้องดูว่า ถ้าเราถนัดแบบไหนก็ลองดูนะครับแต่ส่วนตัวเนี่ยชอบหม้ออบลมร้อนนะครับเพราะว่ามันทำได้หลากหลายฟังก์ชันหน้าที่มากๆนะครับ แล้วก็ ฝนตกแล้วเสียงจะเริ่มดังแล้ววันนี้ก็เดี๋ยวขอจบแค่นี้ก่อนแต่ทีเนี้ยคลิปถัดไปที่เราจะต้องรู้คือข้อควรระวังนะครับการทำ ketogenic diet มีอะไรนะครับเพราะว่า ketogenic เนี่ยมีไบเบิลประโยคนึงที่ทุกคนจะรู้กันก็คือว่า Keto เนี่ย is great นะครับ but not for everyone นะครับก็คือ ketogenic เนี่ยโหสุดยอดดีมากแต่ไม่เหมาะกับคนทุกคนนะครับก็เดี๋ยวเชิญติดตามกันในคลิปถัดไปนะครับส่วนวันนี้เนี่ย ที่พูดมาใครมีข้อสงสัยอะไรก็เม้นได้นะครับแล้วก็ฝากติดตามช่องนะครับYouTube ลำไส้ดีชีวีมีสุขนะครับก็ขอบคุณมากนะครับวันนี้ครับสวัสดีครับ